คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมคนบางกลุ่มถึงยังศรัทธา Tesla ทั้งที่ Elon Musk ทำอะไรเพี้ยนๆเต็มไปหมด ใน 5 ปีที่ผ่านมาวีรกรรมของ Elon Musk มีมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการโพสต์คุกคาม Taylor Swift การวิพากษ์วิจารณ์นโยบายเกี่ยวกับคนข้ามเพศ การเอาข้อมูลใน X ไปเทรน AI และล่าสุดการเปิดตัวคู่กับโดนัลด์ ทรัมป์นี่เป็นส่วนหนึ่งของวีรกรรมใน 5 ปีที่ผ่านมาครับ ผู้ชายคนนี้คือหนึ่งในบุคคลที่ทรงอิทธิพลในยุคสมัยเลยนะครับ ติดอันดับความร่ำรวยต้นๆของโลก แต่ว่าพฤติกรรมเพี้ยนๆของเขาเนี่ยนะครับ ก็ทำให้นับวันก็มีแต่ anti-fan ที่เพิ่มขึ้น แต่ในอีกด้านหนึ่งแฟนที่เป็นแฟนตัวยงของเขานะครับ ก็ยิ่ง support แล้วก็ชื่นชมเขามากขึ้นเช่นกัน ในฐานะ CEO ของ Tesla นักธุรกิจหลายคนก็เรียกเขาว่าลูกพี่นะครับ คนในวงการ tech อย่างเจนเซนหวง ผู้ก่อตั้ง NVIDIA ก็ยังบอกว่า Elon Musk เนี่ยไม่ธรรมดาครับ คนที่ศรัทธาในตัวเขาเนี่ยก็ยังยอมรับว่านอกจากที่เขาจะมีวิสัยทัศน์กว้างไกลแล้วสำคัญกว่านั้นก็คือเขายังเป็นนักลงมือทำตัวจริงด้วย ไม่ได้พูดเพื่อโอ้อวด เรียกยอด engagement ไปวันๆ มีอะไรในหัวสมองเขา และมีอะไรที่เป็นแก่นแท้ของ Tesla จริงๆ ที่ยังทำให้คนศรัทธากันอยู่นะ ในคลิปที่ต้อนรับการกลับมาของ SumritsWay วันนี้เราจะมาพูดคุย แล้วก็มาไขปริศนานี้พร้อมกันนะครับ สวัสดีครับทุกคน ผมสัมฤทธิ์ สิทธิวรานุวงศ์จากช่อง Sumrit's Way นะครับ จากที่ผมเกริ่นไปตอนต้นนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาชวนทุกคนไขปริศนากันนะครับ เพราะทุกคนสงสัยกันว่าทำไมคนบางกลุ่มเนี่ยถึงยังศรัทธาในตัว Elon Musk มาก ทั้งที่เขาทำอะไรเพี้ยนๆเต็มไปหมด ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่า ผมเป็นคนที่ติดตาม Elon Musk มาตั้งแต่ปี 2011 ด้วยความที่สนใจในเรื่องของนวัตกรรม และก็เทคโนโลยีในด้านเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้าแล้วก็พลังงาน ซึ่งในเวลานั้น Tesla ก็ยังเป็นบริษัทเล็กๆนะครับ แต่มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล แล้วก็มีความทะเยอทะยานที่สูงมากๆของ Tesla CEO อย่าง Elon Musk แต่เวลานั้นเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้เพี้ยนเท่าไหร่นะครับ แต่มันก็มีเหตุผลรองรับนะครับว่าทำไมจึงยังมีคนจำนวนมากที่ยังศรัทธาใน Tesla อยู่ เพราะ Tesla ไม่ได้มีดีแค่เทคโนโลยียานยนต์ แต่เขาเนี่ยนะครับวางแผนไว้ไกลกว่านั้น คือการสร้างสิ่งที่มองย้อนกลับไปเนี่ยแทบเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ ให้กลายเป็นไปได้จริง เส้นทางสำคัญคือการที่เขาสามารถที่จะเจรจาหว่านล้อมให้นักลงทุนมาร่วมลงทุน สามารถที่จะจ้างคน engage คนที่เก่ง วิศวกรที่เก่งทั่วโลกให้มาทำงานด้วย รวมถึงในการทำให้ early adopter นะครับอย่างคนซื้อรถ Tesla ในรุ่นแรกๆเนี่ยยอมจ่ายเงินซื้อรถของเขา และต่อไปนี้นะครับผมจะลงลึกในเหตุผลว่าทำไมผู้คนจึงยังศรัทธาใน Tesla อยู่ครับ ก่อนอื่นเรามา recap กันก่อนนะครับว่า Elon Musk เป็นใคร แล้วก็เกี่ยวข้องกับ Tesla ยังไง หลายคนไม่ทราบนะครับว่า Elon Musk จริงๆแล้วไม่ใช่ผู้ก่อตั้ง Tesla นะครับ แต่เขาเข้ามาในฐานะนักลงทุนในปี 2004 พอเข้ามาแล้วเนี่ยก็เข้ามายุ่งเกี่ยวในรายละเอียดทุกอย่างตั้งแต่การออกแบบไปถึงการผลิตลงไป micromanage มากๆนะครับ จนในที่สุดเนี่ยเขาก็เข้าควบคุม Tesla อย่างเต็มตัวในปี 2008 แทนกลุ่มผู้ก่อตั้งเดิม 2 คน หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้นำพา Tesla ผ่านวิกฤตทางการเงิน ถ้าจำได้คือ Hamburger Crisis นะฮะ ภายใต้การนำของ Elon ไม่เพียงแค่ทำให้ Tesla รอดตายเท่านั้นนะครับ แต่ยังนำพาให้ Tesla เป็นผู้นำการปฏิวัติอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าของโลก ตามหลังจากฟอร์ดที่ทำไว้เมื่อ100 ปีที่แล้ว จนกลายเป็นบริษัทที่มีมูลค่าสูงสุดในโลกในด้านยานยนต์ และที่สำคัญนะครับ อีลอนได้ทำให้โลกเห็นว่ารถไฟฟ้าไม่จำเป็นต้องน่าเบื่อ แล้วก็วิ่งได้ช้า ชาร์จช้า วิ่งได้ระยะสั้นเหมือนรถกอล์ฟ แต่ว่ากลับทำให้เป็นรถที่เท่ แล้วก็แรงกว่ารถน้ำมันได้ ซึ่งสิ่งนี้แหละครับที่ทำให้คนมองข้ามความเพี้ยนของเขาไป เพราะสิ่งที่เขาทำให้กับอุตสาหกรรมรถยนต์ และอุตสาหกรรมอื่นๆถือได้ว่าเป็นการเปลี่ยนโลกเลยครับสำหรับอีลอนเทสลาไม่ได้มีไว้แค่ผลิตรถหรูเท่านั้นนะครับ แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของแผนการใหญ่ของเขาที่เรียกว่า Secret Master Plan ที่เอาไว้ใช้ลดก๊าซเรือนกระจกครั้งใหญ่ของโลก และนี่เป็นจุดเริ่มต้นนะครับที่จะไปดูต่อกันว่าทำไมคนยังสนใจแล้วก็ศรัทธาในตัวของอีลอนแล้วก็เทสลาครับ คนที่ศรัทธาเทสลาต่างพูดตรงกันว่าเทสลา ไม่ใช่เพียงแค่บริษัทผลิตรถยนต์นะครับแต่เป็นมากกว่านั้น เพื่อให้คุณเห็นภาพ ผมอยากจะชวนคุณมาดูกันครับว่าเทสลาทำอะไรบ้างนะครับแล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมจึงเป็นมากกว่านั้นเยอะเทสลาได้คิดใหม่ทำใหม่ทั้งหมดตั้งแต่การประกอบรถยนต์ยันไปถึงวิธีการออกแบบตั้งแต่ต้น ใครที่เคยดูคลิปการประกอบที่ Gigafactory เนี่ยคงได้เห็นว่ามันเจ๋งแค่ไหนครับยกตัวอย่างเช่น Tesla เนี่ยนะครับได้คิดค้นวิธีการผลิตที่ใช้เครื่องที่เรียกว่า Giga Press หรือเครื่องฉีดขึ้นรูปโลหะขนาดยักษ์ที่สามารถผลิตชิ้นส่วนเนี่ยแทนที่จะทำเป็นชิ้นเล็กๆเป็นร้อยๆชิ้นมาประกอบกันมาเชื่อมกันทำให้กลายเป็น1ชิ้นทำได้ใน process เดียว การทำแบบนี้เนี่ยทำให้มันสามารถลดขั้นตอน แล้วก็ลดเวลาลดต้นทุนไปได้มหาศาลเลย และยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยนะครับยังทำให้ชิ้นส่วนแข็งแรงกว่าเดิมอีก ในขณะที่น้ำหนักเบาลง แต่ที่เจ๋งไปกว่านั้นนะครับเทสลาไม่หวงเทคโนโลยีพวกนี้เลยนะครับพูดง่ายๆคือบอกทุกคนว่าเอาไปใช้ได้เลยไม่คิดตังค์ที่เราเรียกกันว่า Open Source เพราะอีลอนเชื่อว่าถ้าอยากให้โลกเปลี่ยนเนี่ยเราก็ต้องทำให้ทุกคนสามารถที่จะ access มาถึงข้อมูลพวกนี้ได้ แล้วก็สามารถมาสร้าง ecosystem นี้ไปพร้อมๆกัน เพราะ Tesla ทำคนเดียวไม่ได้ และนี่แหละครับทำให้ Tesla เนี่ยต่างจากบริษัทรถยนต์อื่นๆ คือโดยปกติแล้วเวลาบริษัทรถยนต์พัฒนาอะไรขึ้นมา ก็จะต้องหวงเทคโนโลยีเอาไว้นะครับ มีอะไรดีๆก็เก็บไว้คนเดียวดีกว่า แต่ Tesla บอกว่าเฮ้ยถ้าพวกนายอยากทำรถไฟฟ้าเนี่ยก็มาเอาสิทธิบัตรของเราไปใช้ได้เลย ซึ่งผมว่านี่แหละที่ทำให้อุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าพัฒนาไปได้เร็วมากในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา มาพูดถึงเรื่องแบตเตอรี่กันบ้างนะครับ Tesla ก็ไม่ได้เพียงแค่พัฒนาแบตเตอรี่ให้กับรถยนต์ตัวเองเท่านั้น แต่เขายังสร้าง Gigafactory ที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับเพื่อผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนราคาถูก ซึ่งเมื่อผลิตได้จำนวนมากๆนะครับก็สามารถทำให้ราคาเนี่ยถูกลงถึง 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา จนทำให้รถยนต์เนี่ยก็ราคาต่ำลงอย่างมาก และมือถือที่เราใช้กันเนี่ยราคาก็ยังถูกลงด้วยผลพวงจากเรื่องแบตเตอรี่ราคาถูกนี้ด้วย แต่ที่เจ๋งไปกว่านั้นนะครับ Tesla ไม่ได้หยุดเพียงแค่รถยนต์เท่านั้น เขายังคงพัฒนา Tesla Powerwall ซึ่งเป็นแบตเตอรี่สำหรับบ้าน แล้วก็ Tesla Megapack สำหรับโรงไฟฟ้าด้วยนะฮะ คิดดูง่ายๆว่า ถ้าทุกบ้านเนี่ยมี Powerwall ติดไว้นะครับเราก็สามารถที่จะเก็บพลังงานแสงอาทิตย์เอาไว้ได้ใช้ตอนกลางคืนได้ด้วย นอกจากนี้ Powerwall ก็ยังสามารถที่จะช่วย support ระบบสายส่งในช่วงเวลาที่มีการใช้งานอย่างสูงมากเช่นช่วงค่ำได้ด้วย อย่าเพิ่งตกใจ ฟังถูกแล้วครับ Tesla ทำโรงไฟฟ้าด้วย ยกตัวอย่างเช่นที่ออสเตรเลียใต้นะครับ Tesla สร้างโรงไฟฟ้าด้วยแบตเตอรี่ขนาดยักษ์ที่สามารถจ่ายไฟให้กับบ้านเรือนได้ถึง 30,000 หลัง ซึ่งได้ช่วยแก้ปัญหาไฟดับ ซึ่งเป็นปัญหาอย่างมากนะครับในเซาท์ออสเตรเลียนะครับที่ไฟดับบ่อย โครงการนี้สามารถที่จะแก้ปัญหา และพร้อมๆไปกับการประหยัดเงินให้กับรัฐบาลเนี่ยไปกว่า 40 ล้านดอลลาร์ในปีแรก ถ้าพูดถึงเรื่องพลังงานสะอาดของ Tesla เนี่ยยังมีการพัฒนา solar roof หรือหลังคาโซลาร์เซลล์ที่ดูเหมือนกระเบื้องหลังคาธรรมดาธรรมดาแต่มันสามารถผลิตไฟได้ด้วย ซึ่งนี่ก็เป็นการแก้ปัญหาที่หลายคนเนี่ยบ่นว่าแผงโซล่าเนี่ยติดไปแล้วทำให้บ้านดูไม่สวยนะครับแล้วก็ดูแปลกๆไป แล้วก็ถือว่าอาจจะเป็นต้นทุนหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกไม่อยากติดแผงโซล่าเรื่อง supercharger ก็น่าสนใจไม่แพ้กันครับ Tesla สร้างเครือข่ายสถานีชาร์จทั่วโลกที่ชาร์จได้เร็วมาก 15-20 นาทีก็สามารถจะวิ่งต่อได้แล้วครับ แถมยังฉลาดพอที่จะบอกคุณได้ว่าควรแวะชาร์จที่ไหน นานเท่าไหร่ ถึงจะถึงจุดหมายได้แบบสบายๆ ไม่ต้องมีความกังวล และล่าสุด Tesla ก็ได้เปิดให้รถยี่ห้ออื่นเนี่ยมาใช้ Supercharger Network ได้ด้วย อีกแล้วเห็นไหมฮะทำไมผมถึงบอกว่า Tesla เนี่ยไม่หวงเทคโนโลยี ซึ่งนี้จะช่วยทำให้คนเนี่ยกล้าซื้อรถไฟฟ้ามากขึ้น เพราะว่าไม่ต้องกลัวว่าจะหาที่ชาร์จไม่ได้แล้ว นอกจากนี้ Tesla ก็ยังปฏิวัติวิธีการขายรถยนต์ด้วยนะครับ ไม่ต้องผ่าน dealer ไม่ต้องต่อราคา สั่งซื้อออนไลน์ได้เลยครับ ราคาเท่าไหร่ก็บวกราคาตามนั้น ที่สำคัญ Tesla ยังสร้างงานใหม่ๆให้กับโลกมากมายเลยนะครับ ตั้งแต่วิศวกรแบตเตอรี่ไปจนถึงผู้เชี่ยวชาญ AI เลยนะครับ มีคนทำงานกับ Tesla กว่าแสนคนทั่วโลก Tesla ทำให้เกิดอุตสาหกรรมใหม่มากมายเลยนะครับ ตั้งแต่โรงงานผลิตแบตเตอรี่ไปจนถึงบริษัทผลิตชิ้นส่วนรถยนต์ จนกดดันให้บริษัทรถยนต์คู่แข่งเนี่ยต้องหันมาลงทุนในรถไฟฟ้าอย่างจริงจัง แล้วก็มาช่วยกันสร้าง Ecosystem แล้วก็ Supply Chain และนี่คือสิ่งที่ Tesla เนี่ยแตกต่างจากบริษัทรถยนต์อื่นๆทั่วไปเลยครับ เขาไม่ได้แค่อยากขายรถยนต์ให้ได้เยอะๆนะครับ แต่ว่าเป้าหมายเขาใหญ่กว่านั้นมากๆ นั่นคือการเร่งให้โลกเปลี่ยนไปใช้พลังงานสะอาดให้เร็วที่สุด ลองคิดดูนะครับว่าถ้าวันนี้ไม่มี Tesla ป่านนี้รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยก็อาจจะยังเป็นได้แค่รถกอล์ฟคันเล็กๆ วิ่งได้สั้นๆนะครับช้าๆ แล้วราคาก็แพงมากๆด้วย ไม่ได้ดึงดูดให้ใครมาลงทุนอย่างจริงจัง แล้วที่น่าทึ่งไปกว่านั้นเนี่ย Tesla ทำทั้งหมดนี้ภายในเวลาเพียงแค่ 10 กว่าปีเท่านั้นเองนะครับ จากบริษัทที่มีคนไม่กี่คน จนปัจจุบันเนี่ยเติบโตจนกลายเป็นบริษัทที่มีมูลค่าสูงสุดในตลาดรถยนต์ แล้วก็ไม่เพียงแค่สูงสุดนะครับ บริษัทแรกของ Tesla เนี่ยบริษัทเดียว อันดับ 2 ไปถึง 10 รวมกันยังไม่เท่า Tesla 1 บริษัทเลยครับ จึงไม่แปลกเลยครับที่ถึงแม้ Elon Musk จะทำตัวเพี้ยนๆไปบ้าง แต่คนจำนวนมากเนี่ยก็ยังคงศรัทธาในตัวเขาเสมอนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยไม่ได้แค่เป็นบริษัทที่ผลิตรถยนต์ แต่ตั้งใจที่จะเปลี่ยนโลกจริงๆ และนี่แหละครับเป็นเหตุผลที่ผมบอกว่า Tesla เป็นมากกว่าผลิตรถยนต์ แล้วถ้า Tesla ทำได้ตามแผนนะครับ เราก็คงเห็นโลกเนี่ยที่ได้ใช้พลังงานสะอาด 100% ภายในเวลาไม่กี่ปีข้างหน้านี่เอง และอาจจะไม่ใช่แค่โลกนะครับ อาจจะไปถึงดาวอังคารด้วยซ้ำ คนที่ศรัทธา Tesla ต่างก็รู้กันว่า Tesla มองการไกล แล้วก็มองไปที่ AI และ Automation เนี่ยอย่างเข้มข้น เรามาพูดถึงอีกด้านที่น่าสนใจของ Tesla กันบ้างนะครับ นั่นก็คือเรื่องของ AI แล้วก็ Robot ซึ่งผมขอบอกเลยว่าถ้าคุณคิดว่า Tesla เนี่ยเพียงแค่ทำรถขับเองได้ คุณคิดผิดละ มันมากกว่านั้นเยอะ เริ่มจากเรื่องของ AI ก่อนนะครับ Tesla มี AI Autopilot Training ของ Project เนี่ยที่ใหญ่ที่สุดในโลก พูดง่ายๆว่าเขามีข้อมูลการขับขี่รถยนต์ Tesla จากทั่วโลกวิ่งเข้ามาที่ AI ของเขาทุกวัน แล้วทำให้ AI เนี่ยได้เรียนรู้ว่าจะขับรถให้ดีขึ้นยังไง และการขับรถก็จะฉลาดขึ้นทุกวันทุกวัน ซึ่ง Tesla เนี่ยก็ได้ออกแบบชิป AI ของตัวเองด้วยครับ และที่กำลังมาแรงมากๆนะครับ นั่นก็คือ Project Robotaxi กับ Robovan ของ Tesla ลองจินตนาการดูนะครับว่าถ้าเรามีแท็กซี่ไร้คนขับที่สามารถรับส่งผู้โดยสารเนี่ยตลอด 24 ชั่วโมง ไม่มีเหนื่อยไม่มีบ่นนะครับ แถมยังปลอดภัยกว่าคนขับด้วย เพราะสถิติตอนนี้เนี่ยบอกชัดเจนว่า ระบบอัตโนมัติเนี่ยนะครับที่ advanced มากๆเนี่ยสามารถที่จะขับได้ปลอดภัยกว่ามนุษย์ขับ อุบัติเหตุต่ำกว่า เพราะว่า AI เนี่ยไม่มีวันหลับในนะครับไม่มีวันอารมณ์เสีย ส่วน Robovan เนี่ยก็คือเป็นฟอร์มของรถตู้รถบัสนะครับที่เอาไว้ขนส่งคนและก็สิ่งของลักษณะเดียวกับ Robotaxi นั่นเอง แต่นั่นยังไม่หมดนะครับ Tesla จะมี Tesla Robot หรือที่เรียกว่า Optimus มาให้พวกเราตื่นตะลึงกันอีก Tesla Robot หรือ Optimus เนี่ยคือหุ่นยนต์มนุษย์ที่เรียกว่า Humanoid Robot นะครับที่อีลอนตั้งใจให้มาทำงานแทนมนุษย์ได้นะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยพอมาเล่าแล้วหลายคนก็คิดว่าเป็นมุกตลก แต่พอ Tesla เนี่ยเปิดตัวจริงจังในปี 2022 ทุกคนก็เริ่มจริงจัง ถึงแม้ว่าเวอร์ชันแรกของ Optimus ยังดูงุ่มง่ามเนี่ยเมื่อเทียบกับหุ่นยนต์ Boston Dynamics นะครับคู่แข่ง แต่มันก็มีข้อได้เปรียบที่สำคัญมากๆนะครับข้อได้เปรียบแรกเนี่ยนะครับคือเรื่องราคา ในขณะที่ robot ของ Boston Dynamics เนี่ยราคาเป็นแสนดอลลาร์เลยนะฮะ Optimus ตั้งเป้าว่าจะขายในราคาที่ไม่เกิน 20,000 ดอลลาร์ คือ Boston Dynamics ต้องเข้าใจว่าเขาเนี่ยตั้งใจเป็นหุ่นยนต์ที่ทำอะไรได้หลายอย่างมากๆ จนถึงขั้นตีลังกาได้นะครับ2ตลบทำได้เลยครับแต่อีลอนเนี่ยตั้งใจแค่ว่าให้หุ่นยนต์เนี่ยมาทำงานแทนมนุษย์ได้ดีมากๆนะครับ คือมัน practical กว่าครับในแง่ของชีวิตจริงทำให้เอามนุษย์เนี่ยนะครับออกจากงานที่เสี่ยงในโรงงานนะครับและเอาหุ่นยนต์นี้เข้าไปทำงานแทน ข้อได้เปรียบที่ 2 ก็คือเรื่องการผลิตครับ Tesla มีประสบการณ์การผลิตของจำนวนมากๆอยู่แล้วนะครับหรือที่เรียกว่า mass production จึงทำให้สามารถที่จะทำชิ้นส่วนได้จำนวนมากๆ แล้วก็ต้นทุนต่ำในการเปิดตัวนะครับครั้งหนึ่งเนี่ย Tesla บอกว่า งานแรกที่ให้ Optimus ทำก็คือให้หุ่นยนต์ Optimus เนี่ยไปผลิตตัวเองซ้ำขึ้นไปอีกนะฮะก็แปลว่า Robot that makes robot จึงทำให้การผลิตเนี่ยสามารถที่จะเพิ่มในระดับที่เป็นจำนวนมากๆ หรือที่เรียกว่า exponential ได้ แต่ที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือ Tesla มีระบบ AI ที่เก่งมากๆนะครับจากประสบการณ์ที่พัฒนา AI ในรถยนต์มามากๆแล้ว เดิมทีตั้งแต่ตอนเปิดตัวเนี่ยมีคนบอกว่า Tesla กำลังทำสิ่งที่นอกเหนือจากขอบเขตความถนัดตัวเอง นั่นคือรถยนต์หันไปทำ robot แต่อีลอนได้พูดในตอนเปิดตัวเลยนะครับว่าความจริงแล้วเนี่ย เขาไม่ได้ทำอะไรใหม่เลยนะครับ เพราะเขาไม่เคยมองตัวเองว่าเขาเป็นบริษัทผลิตรถยนต์ แต่เขาเป็นบริษัทที่ทำ robot แล้วก็ AI ที่เก่งมากๆ แล้วก็ส่งข้อมูลให้ไปบนล้อ หรือเรียกว่า Robots on Wheels พอมาทำ Robot Optimus เขาแค่บอกว่าเขาเปลี่ยนจาก Robot on Wheels เป็น Robot on Legs ก็คือว่าเปลี่ยนจากล้อเป็นขามนุษย์ นั่นก็คือว่าเขาแทบไปใช้ความชำนาญเกือบทั้งหมดของเขาเนี่ยมาทำ robot ตัวใหม่ได้เลย แล้วนั่นก็เป็นสิ่งที่ทำให้เขาเนี่ยได้เปรียบในการแข่งขัน Robot on Leg ของเขาหรือ Optimus เนี่ยก็ยังสามารถที่จะเรียนรู้วิธีการทำงานต่างๆ ได้มากขึ้นเรื่อยๆ เหมือนกับที่ Autopilot ได้ขับขี่รถยนต์เก่งขึ้นเรื่อยๆ เช่นเดียวกัน และทั้งหมดนี้จะเปลี่ยนโลกยังไงนะ อีลอนมองว่าในอนาคตเนี่ยนะครับ งานที่น่าเบื่อ งานที่อันตรายเกินไปสำหรับมนุษย์ หรือว่าซ้ำซากจำเจเนี่ยก็ควรจะเอาไปให้หุ่นยนต์ทำซะ ให้มนุษย์เนี่ยได้เอาเวลาไปทำงานที่สร้างสรรค์ งานที่ต้องใช้อารมณ์ความรู้สึก หรือเอาไปดูแลเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ดูแลคนแก่สูงอายุนะฮะ แต่แน่นอนว่าเรื่องนี้ก็มีข้อกังวลเยอะมากๆนะครับ โดยเฉพาะสิ่งที่เรียกว่า mass unemployment หรือว่าการว่างงานของมนุษย์ในอนาคต ซึ่งอีลอนก็เสนอว่าทางออกเนี่ยเราหนีไม่พ้นที่จะต้องมีสิ่งที่เรียกว่า universal basic income นะครับย่อสั้นว่า UBI นะครับหรือแปลว่าเงินเดือนพื้นฐานเนี่ยที่มนุษย์ทุกคนควรได้รับโดยไม่ต้องทำงาน ลองคิดดูว่าถ้าเราเนี่ยมีหุ่นยนต์นะครับมีคนละตัวเป็นตัวแทนของเราออกไปทำงานแทน แล้วเราก็มีรายได้กลับมาตามนั้นคำถามก็คือว่าเราจะเอาเวลาไปทำอะไรครับ เขียนหนังสือ วาดรูป เล่นดนตรีหรืออะไรก็ตาม แต่ที่แน่ๆเนี่ยมันอาจจะทำให้มนุษย์เนี่ยได้ใช้ชีวิตตามที่เราเนี่ยมีเจตจำนงเสรีหรือที่เรียกว่า free will มากขึ้นนะครับ เรื่องนี้ฟังดูอาจจะดูเหมือนเป็นยูโทเปียไปหน่อย อาจจะไม่ใช่ทุกคนที่เห็นด้วยกับเรื่องนี้นะครับ ซึ่งผมก็เข้าใจดีฮะ แต่ที่ผมว่าน่าสนใจกว่านั้น นั่นก็คือผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจครับ เพราะว่าถ้าหุ่นยนต์เนี่ยสามารถทำงานแทนคนได้จริงๆ ต้นทุนการผลิตก็คงจะลดลงอย่างมหาศาลนะครับ ในขณะที่สินค้าและบริการเนี่ยก็จะถูกผลิตออกมาได้อย่างมากจนไม่มีขีดจำกัด ซึ่งก็แปลว่ามันก็จะถูกลง ก็แปลว่าจะทำให้คนเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น อย่างน้อยก็ในทางทฤษฎีนะครับ คนที่ศรัทธาเทสลาต่างก็รู้กันว่า ถึงเทสลาเนี่ยจะโดนแซะแค่ไหน แต่สุดท้าย มันจะเกิดขึ้นเสมอครับ รู้ไหมครับ อะไรคือสิ่งที่น่าทึ่งที่สุดสำหรับเทสลานั่นก็คือการที่พวกเขาเนี่ยชอบทำในสิ่งที่คนอื่น บอกว่าเป็นไปไม่ได้หรอกครับ ให้เป็นไปได้ซะอย่างนั้นแหละ ยกตัวอย่างเช่นครั้งหนึ่งครับเทสลาเนี่ยประกาศว่าจะทำรถ semi-truck นะครับที่เป็นรถไฟฟ้านะฮะบิลเกตถึงกับมาบอกว่าเป็นไปไม่ได้หรอกนะครับเพราะว่ารถบรรทุกเนี่ยที่ต้องบรรทุกหนักขนาดนั้น แบตเตอรี่จะหนักเกินไป แล้วก็ทำให้วิ่งไม่ได้นะครับแต่สุดท้ายรู้ไหมครับเกิดอะไรขึ้นเทสลาเนี่ยนอกจากจะทำให้ Tesla Semi-Truck เกิดขึ้นได้แล้ว มันยังทำลายสถิติด้วยนะครับ คือมันสามารถวิ่งได้ไกลมากกว่า 800 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง และตอนที่มัน demonstrate เนี่ยนะครับ ก็ไม่ได้วิ่งบนทางราบนะครับ คือวิ่งนะครับขึ้นภูเขาแซงรถบรรทุกปกติที่ใช้น้ำมัน งานนี้เรียกว่าบิลเกตก็ผิดเต็มๆเลยนะครับ แล้วก็เปิดช่องให้ Elon มัสก์ก็แซะกับบิลเกตด้วยครับ แล้วที่เจ๋งไปกว่านั้นนะครับ บริษัทยักษ์ใหญ่ในอเมริกันหลายบริษัทเนี่ยต่างก็พามาสั่งออเดอร์ semi-truck นี้กัน อย่าง PepsiCo ก็สั่งไป100กว่าคันในปี 2017 นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ได้รับส่งมอบบางส่วนวิ่งจริงแล้ว Walmart ก็มีนะครับ มี Costco ก็มีครับ หลายบริษัทเลยนะฮะ แล้วก็อยู่ในช่วงการส่งมอบ พูดง่ายๆคือเป็นรถที่ใครๆก็อยากได้ เพราะอะไรฮะ เพราะว่าเดิมทีเนี่ย การขนส่งต้องใช้น้ำมันมหาศาลนะครับในการที่จะขนส่งของจาก point หนึ่งไป point หนึ่งแต่ Semi Truck เนี่ยถึงแม้ว่าตอนซื้อรถยนต์เนี่ยอาจจะแพงกว่าในตอนต้น แต่ว่าลดค่าเชื้อเพลิงได้ราวครึ่งหนึ่ง ลองคิดดูว่าถ้าเราเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับการลดต้นทุนระดับนี้เนี่ยเราจะซื้อไหมนอกจากนี้แล้วเรื่องอย่าง Cybertruck นะครับซึ่งเรื่องนี้สนุกมากเลยที่พูดกันนะฮะ Tesla เนี่ยเปิดตัว Cybertruck ครั้งแรกเนี่ยทำให้ทั่วโลกแทบหัวเราะออกมาเลย เพราะว่ารถยนต์เนี่ยมันดูเหมือนในเกม Minecraft มากๆ บางคนบอกว่าอันนี้มันรถยนต์ของเด็กอนุบาลวาดหรือเปล่า แล้วยังมีเหตุการณ์ที่ทำให้อีลอนหน้าแตกอย่างจริงจังนะครับวันที่เปิดตัว เพราะว่ากระจกที่อีลอนมัสก์ว่าทุบไม่แตกเนี่ยนะครับพอปาบอลเข้าไปเนี่ยดันแตกต่อหน้าคนดูนับพันเลยนะฮะจังหวะนั้นอีลอนหน้าเหวอมากครับน่าสงสารจริงๆ แต่พอ Cybertruck เริ่มออกมาวิ่งจริงๆบนถนนนะครับทุกคนก็เริ่มเปลี่ยนความคิด เพราะว่ามันไม่ใช่แค่รถกระบะธรรมดานะแต่มันเป็นยานพาหนะแห่งอนาคต ที่มันอาจจะมาเร็วกำหนดหน่อยนะครับเขาบอกว่าอาจจะไปวิ่งบนดาวอังคารได้ด้วย ตัวถังเนี่ยทำจาก stainless steel เกรดเดียวกับจรวด SpaceX นะครับ แล้วก็วิ่งเร็วกว่า Porsche 911 ที่น่าตกใจกว่านั้นก็คือว่ายอดขาย Tesla Cybertruck เนี่ยแซงหน้ารถกระบะ EV คันอื่นที่มีมาก่อนหน้าหมดเลยนะฮะ โดยนับถึงเดือนตุลาคม 2024 เนี่ย Cybertruck ถือเป็นรถยนต์กระบะไฟฟ้าที่ขายดีอันดับหนึ่งในอเมริกา เราเรียกได้ว่าได้รับความนิยมสูงมากๆ มีเซเลบคนดังแห่ซื้อกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นจัสตินบีเบอร์หรือเลดี้กาก้าไหนจะมีนักกีฬายูทูบเบอร์ต่างๆนะครับที่มาแห่กันซื้อรถ Cybertruck แล้วรู้ไหมครับว่าทำไม Cybertruck เนี่ยถึงประสบความสำเร็จขนาดนี้ ทั้งที่ดีไซน์เนี่ยนะครับเรียกได้ว่าจะรักก็รักเลยเกลียดก็เกลียดเลยนะฮะเพราะเทสลาเนี่ยกล้าที่จะคิดนอกกรอบครับ ไม่ได้ทำตามสูตรสำเร็จแบบเดิมๆที่คิดว่ารถกระบะจะต้องเป็นหน้าตาแบบนั้นแบบนี้ อีลอนเนี่ยเคยพูดไว้ว่าถ้าคุณทำอะไรเหมือนกับคนอื่นเนี่ยคุณก็คงได้รับผลลัพธ์เหมือนกับคนอื่นๆ และนี่คือสิ่งที่อีลอนยึดมั่นมาตลอดครับ คือการกล้าที่จะแตกต่าง และไม่ใช่แค่เรื่องดีไซน์นะครับเทสลายังปฏิวัติวิธีการผลิตรถกระบะด้วยครับ โดยการใช้แผ่นสแตนเลสเนี่ยมาพับขึ้นรูปแทนการปั๊มเหล็ก ในคำศัพท์ที่เขาเรียกกันว่า exoskeleton มีเวลายาวๆเรามาพูดกันต่อเรื่องนี้นะฮะ การทำสิ่งเหล่านี้เนี่ยทำให้ประหยัดต้นทุนลงมาก ในขณะที่ได้รถยนต์ที่แข็งแรงมากๆด้วย ทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ของ Elon Musk นะครับที่เห็นโอกาสในจุดที่คนอื่นเนี่ยมองไม่เห็น ไม่คิดว่าเป็นไปได้นะครับที่รถบรรทุกไฟฟ้าเนี่ยจะวิ่งได้ไกลขนาดนี้ หรือจะเหมือนกระบะนะครับที่หลุดมาจากหนังเรื่อง Blade Runner ได้มากขนาดนี้ นี่แหละครับที่ทำให้เทสลาแตกต่าง เขาไม่ได้ทำตามเทรนด์อย่างเดียวนะฮะเขาเป็นผู้สร้างเทรนด์เสียเอง ไม่ได้ถามว่าลูกค้าอยากได้อะไร แต่สร้างสิ่งที่ลูกค้าเนี่ยยังนึกไม่ถึงด้วยซ้ำว่าเขาต้องการอะไร คุ้นๆไหมฮะเหมือนสตีฟ จ็อบส์พูดตอนเปิดตัว iPhone ยังไงอย่างนั้นเลยฮะ แต่ที่สำคัญที่สุดคือเทสลาพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่า บางครั้งสิ่งที่เรียกว่าเป็นไปไม่ได้เนี่ยอาจจะเป็นแค่ข้อจำกัดในความคิดของเราเองครับ ถ้าเรากล้าที่จะท้าทายต่อข้อจำกัดเหล่านั้น เราอาจจะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าที่ใครๆคิดก็ได้นะครับ อีลอนและเทสลาต่างบ้า R&D รู้ไหมครับว่าทำไม Elon Musk ถึงดูเป็นคนบ้าในสายตาของนักลงทุนใน Wall Street ครับ เพราะในขณะที่ CEO คนอื่นๆเนี่ยต่างมองกำไรขาดทุนในระยะสั้นๆ ไม่กี่ไตรมาสข้างหน้าเนี่ยนะครับ Elon Musk กลับพยายามลงทุนใน R&D แบบไม่อั้นเลยนะฮะลองจินตนาการดูว่า Tesla เนี่ยลงทุนใน R&D มากกว่า 2,000 ล้านดอลลาร์ต่อปี หรือเกือบ 70,000 ล้านบาทเลยนะครับ ซึ่งเมื่อเทียบกับสัดส่วนรายได้แล้วเนี่ยมันเยอะกว่าที่บริษัทรถยนต์อื่นๆทั่วไปลงทุนมากๆ แล้วรู้ไหมครับเงินลงทุนเหล่านี้ไปไหน บางส่วนเนี่ยก็วิ่งไปที่ห้องแลบลับๆนะครับของนักวิทยาศาสตร์ของ Tesla ที่กำลังพัฒนาแบตเตอรี่รุ่นใหม่ที่ ชาร์จเร็วกว่า จุไฟได้เยอะกว่า แล้วก็อายุยืนยาวกว่าเดิมครับ แต่ที่เจ๋งกว่านั้นเนี่ยคือการที่ Tesla ทุ่มเงินสร้าง Gigafactory หรือว่าโรงงานผลิตแบตเตอรี่นะครับที่ใหญ่จนมองได้เห็นจากอวกาศเลยครับ มันไม่ได้ล้อเล่นนะ มันเห็นจริงๆ ทำไมต้องสร้างโรงงานใหญ่ขนาดนั้นด้วยนะครับ นักวิเคราะห์ถาม ก็โรงงานเล็กๆมันไม่พอครับ อีลอนก็ตอบแบบเรียบๆสไตล์อีลอนอย่างเงี้ยนะฮะ ตรงไปตรงมา แล้วรู้ไหมครับว่าในโรงงานมีอะไรบ้าง มีหุ่นยนต์เต็มไปหมดเลยครับ บางตัวก็ใหญ่เท่าตึก 2 ชั้น บางตัวก็เล็กแต่ทำงานได้แม่นยำระดับมิลลิเมตรเลยฮะ แถมยังมีเครื่องจักรขนาดยักษ์ที่เรียกว่า Giga Press นะครับ ที่สามารถที่จะปั๊มชิ้นส่วนรถยนต์ขนาดใหญ่เนี่ยออกมาได้ในช็อตเดียวเนี่ยจบเลย เคยเห็นไหมครับ คลิปตอนที่ Giga Press ทำงานเนี่ยมันเหมือนกับหนังเรื่อง Transformer หลุดออกมาเลยนะฮะ ซึ่งครั้งหนึ่ง อีลอนเคยเล่าให้ฟังว่า ตอนเขาคิดเรื่องการออกแบบรถเนี่ยว่าทำไมต้องทำ Giga Press บอกว่าทำไมทำรถมันยากจัง ไม่ทำให้ง่ายเหมือนการผลิตรถยนต์ของเล่นบ้าง ที่ฉีดชิ้นเดียวแล้วออกมาเป็นรถหนึ่งคัน แล้วทำไมต้องลงทุนขนาดนี้คำตอบง่ายๆก็คือเพื่อลดต้นทุนครับ ยิ่งผลิตเยอะต้นทุนต่อชิ้นก็ยิ่งถูกลง จนทำให้ราคาแบตเตอรี่ของ Tesla ตอนนี้นะครับก็ลดลงไปกว่า 80% แล้วนะฮะตั้งแต่ที่เริ่มการผลิตรถยนต์ Mass Volume ครั้งแรก ทั้งหมดนี้เผยให้เห็นว่าอีลอนคิดการไกลแค่ไหนครับ ในขณะที่คนอื่นมองแค่กำไรไตรมาสหน้านะครับ แต่เขามองไปถึง 5-10 ปีข้างหน้า แล้วก็กล้าที่จะลงทุนเพื่ออนาคต และเมื่อพูดถึงเรื่อง R&D เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องการมาทำอะไรสนุกๆนะครับมาค้นหาสิ่งใหม่ๆ สิ่งที่สำคัญกว่ามันคือต้องเผชิญกับความล้มเหลวครับอีลอนพูดเสมอว่า most likely outcome นะครับ is failure คือทุกกิจกรรมที่เขาทำเนี่ยนะครับตั้งต้นไว้ก่อนเลยว่าโอกาสที่เป็นไปได้มากที่สุดเนี่ยคือความล้มเหลว ความยากกว่าคือความสำเร็จ และเขาก็จำเป็นต้องยอมรับมากๆว่าความล้มเหลวเนี่ยเป็นเส้นทางจำเป็นไปสู่ความสำเร็จ เราไม่สามารถทำเรื่อง R&D ให้สำเร็จโดยไม่ต้องเผชิญกับความล้มเหลวได้สำคัญกว่านั้นคือทำยังไงล้มเหลวไปได้ด้วยนะครับแต่ยังไม่หนักพอที่ทำให้บริษัทตายจนไปสู่ความสำเร็จไม่ได้ นั่นคือสิ่งที่ยากที่สุดสำหรับเรื่องนี้และผมคิดว่า Tesla แล้วก็ Elon Musk ก็ทั้งบ้าแล้วก็กล้าเพียงพอที่จะพยายามให้ไปสู่ความสำเร็จสรุปง่ายๆคือการลงทุนมหาศาลของ Tesla ในด้าน R&D เนี่ยนะครับถึงอาจจะดูบ้าบิ่นในสายตาคนอื่นๆ แต่มันกำลังจะเปลี่ยนโลกจริงๆนะครับ ถึงตรงนี้หลายคนอาจจะกำลังสงสัยว่าทำไมถึงยังมีคนศรัทธาใน Tesla ทั้งๆที่มีข้อถกเถียงนะครับเกี่ยวกับการกระทำของ Elon Musk เยอะไปหมดเลยคำตอบอาจจะอยู่ตรงที่ว่า คนที่ยังศรัทธาใน Tesla เนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มองแค่ประเด็นปัญหาส่วนบุคคลนะครับ แต่เขามองเห็นภาพใหญ่กว่านั้น ภาพของการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นกับโลก ลองคิดดูนะครับ ในขณะที่เรากำลังถกเถียงเรื่องความคิดเห็นส่วนตัวของอีลอนเนี่ยเทสลาก็กำลังปฏิวัติอุตสาหกรรมยานยนต์ให้หันมาใช้พลังงานสะอาด พัฒนาเทคโนโลยี AI หุ่นยนต์ที่อาจจะเปลี่ยนวิถีของมนุษย์ให้ดีขึ้นมากๆ ลงทุนในการวิจัยพัฒนาที่อาจจะช่วยแก้ปัญหาใหญ่ๆของโลกได้เทสลาอาจมีผู้นำที่มีข้อถกเถียง แต่สิ่งที่พวกเขากำลังทำอยู่เนี่ยกำลังสร้างการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญให้กับโลกใบนี้นะครับ แล้วคุณล่ะครับ คิดยังไงกับเรื่องนี้เทสลายังคงเป็นบริษัทที่น่าจับตามอง แล้วก็น่าศรัทธาอยู่หรือเปล่าครับ ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ ถ้าชอบวิดีโอแนวนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่อง SumritsWay ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ